สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะพาขยายน้ำหัวเชื้อ จุลินทรีย์นะคะ EM นะคะ หัวเชื้อจุลินทรีย์ EM ก็จะใช้นะคะ น้ำตาลที่เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มี EM เนาะหัวเชื้อ EM นะคะ แล้วก็จะใส่3ช้อนนะคะ น้ำตาล3ช้อนนะคะ น้ำตาล3ช้อน EM 3ช้อนนะ ต่อน้ำ1ลิตรนะคะ ใส่ลงไป ใช้แทนกากน้ำตาลนะคะทุกคนด้วย ก็ไม่มีกากน้ำตาลนะคะ ใช้น้ำตาลตัวนี้นะคะ ถ้าน้ำตาลเป็นน้ำตาลอีกแบบหนึ่งได้ไหมก็ได้นะคะแต่ว่าก็มีความรู้สึกว่าตอนนั้นที่ทำนะคะ ตะกอนตกข้างล่างอ่ะมันน้อยนะคะ ครั้งนั้นใช้จุลินทรีย์น้ำ จากนมเปรี้ยวนะ แต่ครั้งนี้ก็จะใช้จุลินทรีย์หัวเชื้อเลยนะเพื่อขยายหัวเชื้อนะคะ3ช้อนนะคะ เดี๋ยวนะ ก็ไม่ได้เอา ขาตั้งกล้องมานะคะทุกคนก็เลยจะลำบากนิดนึง นะ ก็จะใส่3ช้อน 1 2 3ค่ะ นะคะ แล้วเราก็เอาไปตั้งไว้ในร่มนะคะ เขย่า ทิ้งไว้15วันเราก็สามารถเอามาลดน้ำ ต้นไม้นะคะ เอามาลดน้ำต้นไม้ได้ น้ำ หัวไอเนี่ยหนึ่งแก้วกาแฟนะคะต่อน้ำ5ลิตรนะ แล้วก็เขย่านะคะ ก็ใช้น้ำประปานะคะแต่ว่ากองไว้ หลายวันแล้วเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ เราก็หมั่นมาคายฝานะคะ ก็จะมีแก๊ส ทำแบบนี้ทุกขวดนะคะ ครั้งนี้ก็จะทำไว้5ขวดเนาะ จะทำ5ขวด เดี๋ยวก็ขอทำต่อนะคะ ทุกคนน่าจะรู้กันแล้วเนาะเรื่องเกษตรนะคะ แต่นี้ สำหรับท่านที่ไม่รู้หรือว่ารู้ก็เอาลองไปปรับใช้กันดูเนาะ ก็ขอบคุณที่เข้ามา รับชมนะคะเข้ามารับชมเมื่อกี้กี่ช้อน <laughs> 2 3นะ 3ช้อน แต่จริงๆแล้วเราต้องกรอกน้ำตาลให้ครบทุกอันก่อนเนาะ มันจะได้ไม่ติดกรวยแบบนี้ค่ะ หนึ่งนะ สอง สามนะ โอเค ก็ใส่ให้หมดเลย ใช้น้ำตาลแบบเนี้ย น้ำตาลแบบเนี้ย จะ สีมันจะคล้ายๆกากน้ำตาลเห็นไหมคะ สาม เดี๋ยวจะหลงนะคะ รูมันเล็ก ช่วยเขาหน่อย ก็ประมาณนี้นะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย วันนี้ก็ก้อยไม่ค่อยสบายนะ แต่ก้อยก็จะพยายามไปหาบ้านเพื่อนทุกคนนะคะ ค่อยๆไปนะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขยันตอบคอมเมนต์นะคะ ก็อย่าตอบถี่แล้วตอบรัวๆก็มากเกินไปนะ เป็นกำลังใจให้กันทุกคนนะคะ ก็ขอทำต่อก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลย คลิปนี้เดี๋ยวจะยาวนะ สี อันนี้หัวเชื้อเราก็จะเป็นสีแบบสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ใครมีกลิ่นส้วมแรงๆก็หัวเนี่ยเอาไปเทครบ 15 วัน เราก็สามารถเอาไปเทส้วมได้เลยนะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปก่อนค่ะ